สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน New Express English สาม หน้าที่ หกสิบ ค่ะ ข้อ สี่ Look, read and write นักเรียนดูรูปภาพ อ่านและเขียนประโยคคำถามและคำตอบตามตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือข้อที่ หนึ่ง number one มีคำถามมีคำตอบมาให้ โดยนักเรียนนะคะจะต้องเขียนอีก สี่ ข้อให้ถูกต้อง ข้อที่ หนึ่ง มาดูคำถาม เขาบอกว่า Whose drum is this? Whose จะใช้ถามเมื่อต้องการทราบว่าเจ้าของของสิ่งของที่เราอยากรู้เนี่ยเป็นใครนะคะ whose และตามด้วยคำนามตรงนี้นะ่ะ ตรงนี้จะต้องเป็นเอกพจน์ เอกพจน์คืออะไร คือต้องเป็นหนึ่งเท่านั้น ตามด้วย verb to be verb to be ในที่นี้ต้องเป็น is และสุดท้ายคือคำว่า this ตรงนี้จะเป็นคำว่า that ก็ได้ this ก็คือนี่อยู่ใกล้ๆตัวเรา that ก็คือนั่นนะคะ this that ตรงนี้เป็น is เพราะว่าใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ เวลานักเรียนแปลนะคะ ให้นักเรียนเอาคำนามในประโยคขึ้นมาก่อน ตามด้วยคำว่านี่ หรือ this that ตรงนี้นี่แหละค่ะนักเรียน นี่ เป็นของใครนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมายคำถามเนาะในภาษาไทย เรามาดูกันที่ข้อหนึ่งเขาถามว่า Whose drum is this? แต่ละข้อจะมีชื่อสิ่งของมาให้ มีชื่อรูปภาพมาให้นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า whose ก็คือใช้ขึ้นต้นประโยคแบบตรงนี้ใช่ไหม ต่อไปตามด้วยเอกพจน์ นามเอกพจน์ก็คือคำว่า drum Whose drum is this ตามโครงสร้างประโยคนี้เลย ก็คือว่าถ้านักเรียนต้องการถามหาเจ้าของของสิ่งของอะไร นักเรียนก็เอาชื่อสิ่งของตรงนี้ใส่เลย เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเขาจะถามว่า Whose drum is this? แปลว่ากลองนี้เป็นของใคร กลองนี้เป็นของใคร หมายถึงกลองอันเนี้ยเป็นของใคร อ่ะทีนี้นะคะนักเรียนเวลาตอบ คุณครูขอใช้ตัว A ที่แปลว่า answer เป็นประโยคคำตอบ เวลาตอบนะคะ ให้นักเรียนใช้สรรพนามแทนคือคำว่า it เพราะ it จะใช้แทนสรรพนามที่เป็นเอกพจน์ ในกรณีที่เป็นสิ่งของนะไม่ใช่คน ตามด้วยคำว่า is is มาจากไหนคะ is ก็คือตรงนี้นะ is ตรงนี้ก็คือยกลงมา ชื่อคนตามด้วย apostrophe s อ่าคุณครูเคยอธิบายไปแล้วนะว่า apostrophe s ใช้ยังไง และสุดท้ายตามด้วยสิ่งของ สิ่งของตรงไหนคะ สิ่งของจะต้องเป็นเอกพจน์ ซึ่งมันจะต้องสัมพันธ์กันกับตรงไหนเอ่ย สัมพันธ์กันกับตรงนี้นี่เองนักเรียน เนี่ยสัมพันธ์กันก็คือถ้าประโยคคำถามเราถามหาอะไรคำตอบตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นชื่ออันนั้นแหละ มันก็จะแปลว่ามันคือ ตรงนี้จะเป็นสิ่งของตามด้วยชื่อคนคำว่าสิ่งของจะขึ้นมาก่อนแล้วก็ตามด้วยชื่อคน มันคือจุดๆของคนนี้เรามาดูแบบฝึกหัดเพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจการถามแล้วก็การตอบมากยิ่งขึ้นนะคะ ย้ำนะคะข้อ C หน้าที่ หกสิบ เนี่ยเราจะเน้นการถามหาเจ้าของของสิ่งของที่เป็นเอกพจน์เท่านั้นนะคะ It is ตรงนี้นะคะสามารถย่อได้ว่า it's เวลานักเรียนเขียนตอบจะเขียนแบบเต็มหรือแบบย่อก็ได้ ในคำตอบมาให้เขาจะเป็นแบบย่อ แต่ถ้านักเรียนสะดวกจะเขียนข้อ สาม เป็นแบบเต็มก็แล้วแต่นักเรียนจะเขียนเลยค่ะ ไม่ไม่มีผิดนะคะคำตอบเขาตอบว่า is Tony's drum มันคือกลองของโทนี่ เวลาแปลแปลตามนี้เลยค่ะทุกคน ต่อไป number two number two แล้วก็ขึ้นต้นประโยค ต้องเป็นประโยคคำถามหรือคำตอบ ประโยคคำถามนะคะ นักเรียน ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า whose ตรงนี้ยกลงมาใส่ตรงนี้เลย ตามด้วยคำนามเป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ข้อแรกคือคำว่า drum drum ก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อ สอง ก็จะต้องเป็นสิ่งของเหมือนกัน อันนี้คืออะไรคะนักเรียนที่ผู้หญิงคนนี้อุ้มอยู่ คือ doll สังเกตง่ายๆเลย สังเกตตรงนี้ค่ะ สังเกตคำนี้ แล้วก็ตามด้วยคำว่า is this คำตอบของข้อ สอง ก็คือ is Kate's doll ต่อไปเรามาดูข้อ สาม ข้อ สาม เขามีคำถามมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องตอบตรงนี้นะคะ เราต้องตอบตรงนี้ เขาถามว่า whose skateboard is this สเก็ตบอร์ดนักเรียนรู้จักสเก็ตบอร์ดไหมคะ ก็คือนี่เองสเก็ตบอร์ด ตอบก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรเอ่ย is is นักเรียนก็ยกลงมาใส่เลย ครูฝนจะเขียนแบบย่อนะคะ ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยชื่อคน เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เราจะตั้งชื่อให้ว่าอะไรดีนะ คุณครูฝนขอตั้งชื่อว่าปีเตอร์แล้วกัน นักเรียนสามารถตั้งชื่อเป็นชื่ออื่นได้เลยนะคะ ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วย apostrophe s ต่อไปตามด้วยอะไรอีก ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยอะไรเอ่ย สิ่งของ สิ่งของในที่นี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ก็คือคำว่า skateboard ตรงนี้แหละ ยกมาเลย แค่นี้ค่ะ จบเป็นอันเสร็จสิ้น ต่อไปมาดูข้อ สี่ number four ข้อ สี่ เขามีคำถามมาให้แล้ว นักเรียนก็จะต้องตอบเหมือนกับข้อ สาม เลย เขาถามว่า whose balloon is this whose คือของใคร อะไรของใคร balloon balloon คืออะไรเอ่ย balloon คือลูกโป่งนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนกลัวลืมคำศัพท์นะคะ นักเรียนก็เขียนคำแปลลงไปเลยค่ะ อย่างเช่นบอลลูนบอลลูนแปลว่าลูกโป่งใช่ไหมนักเรียนก็เขียนลงไปค่ะลูกโป่ง ไม่ต้องกลัวว่าหนังสือเราจะเปื้อนนะคะ ขอแค่ได้ความรู้ก็พอแล้วค่ะ Whose balloon is this? ลูกโป่งนี้เป็นของใครนะคะ ลูกโป่งนี้เป็นของใคร ขึ้นต้นด้วยอะไรเอ่ย It is แบบย่อเขียนแบบย่อเขียนแบบเต็มเขียนได้หมด ตามด้วยชื่อคนผู้หญิงคนนี้ไม่มีชื่อ เรามาคิดชื่อให้ผู้หญิงคนนี้ดีกว่า ให้ชื่อว่าอะไรดีนะลิน นักเรียนก็เขียนชื่อลินตรงนี้เลย เวลาเขียนชื่อคนนะคะ ตัวแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตามด้วย apostrophe s แล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ยนักเรียน ตามด้วยสิ่งของนะคะ ตาม pattern ตรงนี้เลย อันนี้คือบอลลูนใช่ไหม ก็คือคำคำนี้แหละ นักเรียนก็มาเลยบอลลูนจบค่ะ ข้อ สี่ ต่อไปข้อ ห้า ข้อ ห้า เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ข้อ ห้า เขาตอบมาว่า is Ben's ice cream is Ben ice cream อ่ะ สิ่งของที่เขาถามหาต้องเป็นไอศครีมตรงนี้ คนในภาพชื่อว่าเบนเนี่ย เด็กชายคนนี้ชื่อว่าเบน อ่ะ เรามาขึ้นต้นประโยคคำถาม เรามาตั้งประโยคคำถามเลยขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า whose นักเรียนก็เขียนคำว่า whose ลงไป ตามด้วยสิ่งของนี่เอาสิ่งของขึ้นไปเลย ice cream ตามด้วยคำว่า is this ลงท้ายด้วยเครื่องหมายคำถาม โอเคค่ะ เขียนคำถามแล้วก็คำตอบจากข้อ สอง ถึงข้อ ห้า แล้วเรียบร้อยนะคะ นักเรียนคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษสามารถคอมเมนต์ถามใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ Thank you so much.